สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับมาพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของครูอั๋นนะครับ เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเริ่มขึ้นบทใหม่ก็คือบทที่ 5 นะครับ เรื่องการบวกการลบจำนวนไม่เกิน 20 สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ผลิตโดยคุณครูสุภาวรรณเจ้าพิพัฒนคุณนะครับ เป็นผู้ที่ออกแบบกราฟิกแล้วก็เนื้อหาตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูบทที่ 5 แบบฝึกหัดที่ 5.1 นะครับ เรื่องการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.1 เล่มที่ 1 วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 2 หน้าก็คือหน้า 121 ถึง 122 นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เด็กๆเตรียมสมุดแบบหนังสือแบบฝึกหัด และก็เตรียมดินสอขึ้นมาได้เลยครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 5.1 นะครับ การหาผลบวกโดยใช้การนับนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูเพียงแค่ 1 ข้อนะครับ ซึ่งเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจทำกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าบทที่ 5 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะยากขึ้นไปทีละบทเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูกันที่ข้อ 1.1 นะครับ วันนี้คุณครูจะมาช่วยเด็กๆทำเพียงแค่ 1 ข้อ แล้วที่เหลือเด็กๆต้องทำกันเองให้ได้นะครับ มาดูกันที่ข้อ 1.1 นะครับ7บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดนะครับในการทำแบบฝึกหัด คำแรกที่เขาเขียนมาก็คือเริ่มจากนะครับ เริ่มจาก 7 นะครับ เด็กๆก็เขียนเลข 7 ลงไปครับ แล้วก็นับต่อไปอีก 5 ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า นับต่อไปอีกเท่าไหร่ครับ7บวก5แสดงว่าเริ่มที่ 7 บวกไปอีก 5 ก็คือนับต่อไปอีก 5 นะครับ เราก็ใส่เลข 5 ตรงนี้ ทีนี้ เราลองมานับดูนะครับ มีอยู่ 7 นะครับ เด็กๆเอา 7 ไว้ในใจนะครับ แล้วก็นับต่อไปอีก 5 ครับ 7 แล้วชูนิ้วขึ้นมาก็ได้นะครับ 5 นิ้วนะครับ7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 อาจจะได้ทั้งหมด 12 นะครับ แต่ตรงนี้เวลาเขียนแบบฝึกหัดจะต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ แบบนี้8 9 10 11 12 ดังนั้น7บวก5จะเท่ากับ 12 นะครับ ตรงนี้จะเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก แต่ว่าพอตอนมาตอบนะครับตอบตอบต้องแปลงร่างให้เลข 12 เป็นเลขไทย เพียงเท่านี้นะครับเพียงแค่แปลงร่างให้กับเลข 12 จากฮินดูอาราบิกเป็นเลขไทยนะครับ นั้นเด็กๆอย่าลืมนะครับ เวลานับต่อต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ ตามแบบฝึกหัดเลยนะครับ ทีนี้ข้อที่เหลือเด็กๆต้องลองทำเองนะครับ ต่อไปครับเรามาดูแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้า 22 การหาผลบวกโดยการนับต่อข้อที่ 2 หาผลบวกโดยการนับต่อนะครับ ในนี้มีข้อแบบฝึกหัดหลายข้อเลย แต่คุณครูจะมายกตัวอย่างให้เด็กๆเพียงแค่ 3 ข้อนะครับ อย่างข้อแรก 2.1 6 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ มีอยู่ 6 เอา 6 ไว้ในใจนะครับนับในใจแล้ว 6 แล้วชูนิ้วขึ้นมาอีก 5 นิ้วนะครับนับต่อเลยครับ 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 ได้ 11 อันนั้นข้อนี้ตอบ 11 นั่นเองครับ ต่อไปมาดูที่ข้อ 2.2 6 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่มีอยู่ 6 เอา 6 ตัวแรกไว้ในใจนะครับ บวกเพิ่มอีก 6 ชูนิ้วขึ้นมา 6 นิ้ว ในใจมี 6 แล้วต่อไปเริ่มครับ 7 8 9 10 11 12ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า 12 ครับ ต่อไปข้อ 2.3 นะครับ 6 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่6 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอาเลข 6 ตัวแรกไว้ในใจ แล้วชูนิ้วขึ้นมา 7 นิ้วครับ พอชูนิ้วขึ้นมา 7 นิ้วแล้ว นับต่อนะครับ ในใจมีอยู่ 6 ต่อเลยครับ 7 8 9 10 11 12 13นั้นข้อนี้ตอบ 13 นั่นเองนะครับ โอเคครับ เด็กๆลองฝึกการนับต่อนะครับ จะใช้นิ้วหรือว่าใช้สิ่งของหรือว่า นับต่อในใจโดยการพูดก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นการนับต่อ แล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ขอให้เด็กทำข้อที่เหลือให้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ